สวัสดีครับมาพบกันนะครับกับองค์แม่จิมินะครับ1กรกฎาคม2568นะครับได้ดูช็อตเราบอยเรียบร้อยแล้วนะครับผมมิติใหม่แห่งการใบ้หวยนะครับเสียง ของ AI นะครับผมเพราะนั้นก็ได้ดูตัวเลขไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเอ๊ะทำไมถึงวิเคราะห์ออกมาแบบนั้นนะครับเพราะว่าบอกแล้วว่าหลักไม่มีหลักอะไรเลยตอนนี้นะไม่มีหลักอะไรเลยจริงๆมีแต่หลักลอย <laughs> คราวที่แล้วนะครับผมก็บอกว่าเนี่ยฝันว่าออก39นะ39มาจริง แต่ไปออกข้างหน้า แล้วคนซื้อ903อ่ะ สลับไปสลับมาไม่ แบบแล้วผมซื้อ2เนี่ยผมซื้อตามนี้แหละ283 903ถ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็น2นะตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น9นะเรียบร้อยละแล้ว9โอ้โหไปอยู่ข้างหน้าใช่ป่ะแล้ว06รู้ว่ามันมาไง <laughs> ทำไมถึงไม่ถูกก็ดูจะไปถูกได้ยังไงงวดที่แล้วออก352ออก392คือออกมาอย่างนี้ได้อย่างไร <laughs> ถึงบอกไงว่าไม่ถูกหรอกเชื่อเหอะจริงๆคือถ้าเล่นกันขนาดนี้แบบเล่นกันแบบนี้นะผมว่ายาก ยากเพราะว่า บอกแล้วว่า มิติใหม่ของเขาคือ อะไรครับ ออกแล้วออกอีก ออกแล้วออกอีกออกซ้ำซ้ำจนแบบต้องตาตัวเดิมมากกว่า <laughs> ใช่ป่ะออก352แล้วมาออก392เปลี่ยนตรงนี้แล้วดูตรงนี้นะ3มาข้างหน้าทั้งแถบ388 309 352 392 06มาแล้วก็มาอีก เอาดิ เจ้าไหนทำนายถูกก็เนาะ ยากผมว่ายากนะถ้าจะแบบว่ามัน ทำนายกันแบบเนี้ย ยากแล้วล่ะเพราะว่ามันแบบออกแล้วออกอีกเรายังไม่รู้เลยว่าเดี๋ยว งวดหน้าจะออก382ว่ะ หรือว่าหรือจะออก แล้วดูศูนย์นะศูนย์ก็มา06 09 02 20 06เฮ้ยศูนย์มันก็มาตลอดนะเนี่ย คือกลายเป็นเลขซ้ำไง กลายเป็นเลขที่มันซ้ำกันนะครับผมเลยบอกว่าผมใช้ทฤษฎีของสถิติ ถูกนะ สถิติที่ผมใช้เนี่ยของ จิมมี่โมเดลเนี่ย น่าใช้อยู่นะเพราะว่าคราวที่แล้วผมบอกให้มันเอาจากข้างบนลงมาใช่ป่ะเอาจากตรงนี้มา งวดที่แล้วเท่าไหร่16มิถุนาใช่ป่ะ ออก39206ผมบอกว่าให้เอาจากข้างบนลงมา2ตัวมันเอามาทั้งหมดเลย <laughs> เหนื่อยใจจริงๆเอามาทั้งหมดเลยเนาะ20มันก็เปลี่ยนเป็น06 352มันก็เป็น392 5เป็น2 2เป็น5ได้อย่างนั้นใช่ป่ะแล้วเราบอกว่ามันต้องเอามาจากฝั่งนี้มันเอามาจากตัวที่1กรกฎาคมของปีที่แล้วแล้วมันก็เอา50389เอามาป่ะมันก็เอามานี่ไงเอา9มาเอา5เอา3มานี่ไงเอา3เอา9มาเอา03มาเนี่ย093นะเอามาหมดเหมือนกันเนาะเพราะนั้นเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราใช้ วิธีเอียง ใช่ป่ะ เอียงไปหา ของเพราะนั้นงวดนี้เราก็ต้องใช้ของ16กรกฎาคม16กรกฎาคมมีอะไร367 336 21ใช่ป่ะเพราะนั้นมันจะเอาอะไรมาออก <laughs> มันเอา362มาออกก่อน362มึงอย่ามาเอาออกเลย <laughs> เอาเมื่อมึง352แล้วมึงจะต้อง3692แล้วจะมาออก362มันต้องสลับที่กัน แล้วได้บอกไปว่าไอ้ นายกคนที่เท่าไหร่นะนายกคนที่30นี่ออกตลอดใช่ป่ะแต่นายกคนที่31ไม่ออกเพราะไม่มีจริง <laughs> ใช่ป่ะก็เลยกลายเป็น32แล้ววันนั้นไมค์เขหัวช่อง23ดีไม่ดีเอาเลข23มาใช้นะแล้ว23มาจากไหนมาจากข้างบนนี่แหละดึงลงมาแต่ว่าเพื่อความไม่น่าเกลียด อาจจะสลับ ใช่ป่ะอาจจะสลับอาจจะเอา0มาไว้ ที่ฝั่งของข้างบนแล้วเอา23ไปไว้ฝั่งของข้างล่าง อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่ามันดูแล้วแบบว่าโคตรน่าเกลียดอ่ะ ความเป็นไปได้ของสถิติไม่มีทางเป็นแบบนี้ได้นะครับเพราะนั้นก็1กรกฎาคมเนี่ยเราก็มาดูฝั่งว่าสถิติของ1กรกฎาคมแต่ละปีแต่ละปีเป็นอย่างไรนะครับเราไปดูกัน อันนี้ผมก็ดูจากสถิตินะแล้วก็นั่งไล่ออกมาว่ามันน่าจะออกมาทางอะไรนะครับปี60มาดูปี1กรกฎาคมปี60นะครับมันออก36026นะ36026เมื่อ26น่าออกจริงๆแล้วก็ออก6238323น่าออกป่ะเพราะมันออก36026แล้วก็62383นะ83ก็น่าออกเนาะ23ก็น่าออกเนาะแล้วก็ออกมาเป็น64786นะครับ64786ก็มี8มี6เนาะแล้วก็มาเป็น283 258 83ก็มี83อีกละ83อีกละเนาะมี2มี8มี8มี3นะครับแล้วมี51729 51729ก็มาเป็น41761ก็เอาปีแล้วมาออกป่ะเนาะปีแล้วไม่พอเอาปีต่อไปก็เอา60516เอา6116มาออกอีก พอ605ไม่พอก็เอามาเป็น503เนาะเหมือน506ก็เป็น503 89แม่งวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยเนาะเพราะถ้าสมมติเราดูเรื่องของสถิติใช่ไหมครับเราก็ว่ามันก็ต้องเป็นตัวเลขวน ว่ามันเป็นตัวเลขวนแสดงว่าเราก็ดูว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่จะออกก็ออกมี16เนาะมี16มี38 1638แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลย ก็คือเลขนี้28 28เดือน7นะครับ28เดือน7อันเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นเลขนี้ผมก็เลยบอกว่าติดเอาไว้ด้วย28เดือน7เพราะว่าเขาชอบแอบมาออกนะครับปีนู้นเขาก็แอบมาออกตรงนี้872ใช่ไหมแล้วก็ มาออกแถวๆนี้อีก นี่มาออกนี่ มาออกช่วงของสิงหาเนี่ย8228เห็นไหมมาออกแถวๆเนี้ย แต่มันอาจจะมาออกก่อนก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเขาอั้นกันเรียบร้อยละนะครับแต่นี่ถ้าออก28อ่ะ คุณก็คิดดูแล้วกันว่า28ก็จะมาต่อตรงนี้อีกอะ เนาะ28โอ้โห นะครับงั้นถ้าสมมติว่ามองจากทางด้านนี้เนาะมองจากทางด้านนี้ผมก็เห็น83 83เห็น16 16 83พวกเนี้ยมันจะซ้ำอยู่นะครับในแนวของปี วันที่1กรกฎาคมนะครับอันนี้ถ้าสมมติว่ามองด้านนี้เราจะเห็นเอาอะไรมาออกครับ336 21อาจจะเอา32ขึ้นมาได้เหมือนกับที่เขาที่แล้วบอกว่าเอา503ก็เอา เนี่ยเอามาออกนะครับ50431ก็เอาเนี่ยมาออกนะครับ59342ก็เนี่ยก็เอามาออก2ตัวนะเอามา2ตัว2ตัวตลอด นะครับนี่เอามา2ตัวตลอดนะวิ่งมาด้านนี้นะครับมองไปยาวๆฝั่งนี้ก็ได้มองแบบ3งวด นะครับมองแบบ3งวดก็วิ่งมาแบบนี้872 30ก็มาเป็น352นะครับมองแนวนี้นะ เราใช้สถิตินะเพราะว่าผมไม่รู้จะใช้อะไรละ60516ก็เอา06มาออกเห็นไหมครับมองแนวยาว นะครับ มองแนวยาวนี้มันก็ต้องเจอ503 62นะ มองแนวยาวนี้วิ่งมานี่มันก็ต้องเจอ50362แล้วปีที่แล้วก็50389เดี๋ยวบอกว่าพูดไปจะออก503ไปเลยไหมล่ะ <laughs> อุตส่าห์หนีเนาะอุตส่าห์หนีเป็น603เหมือนคราวที่แล้วอ่ะอุตส่าห์หนีเป็น392ใช่ป่ะอุตส่าห์หนีเป็น390นะครับดันออกมาแบบ ตรงนี้อีกนะครับเพราะนั้นคราวที่แล้วผมก็ว่าเอ้ย อุตส่าห์หนีแล้วนะเป็น390นะเพื่อไม่ให้มันมี392เหมือนกับเป็น352แล้วก็มานั่งคิดทำไมไม่ถูกวะอ๋อเพราะว่าเราหนีไงเราคิดว่าไม่ควรจะออกน่าเกลียดขนาดเนี้ย มันก็ออกจริงๆใช่ป่ะมันก็ออกจริงๆแล้วดูนี่ยังไม่ดูตัวหน้านะเนี่ยตัวหน้าแม่งเหมือนกันหมดเลย55 2 2 2 8 8โอ้โห ไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะครับเพราะฉะนั้นจะดูจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็ว่า เนาะ352 392 0 0 0 0 0 0มา4รอบมา06มา02มา09มา02โอ้ย เอา09ก็ กลัวมันจะเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกแล้วคนบางคนบอกมีเบิ้ลไหมผมว่าเบิ้ลก็กลัว เบิ้ลตัวนี้จะออก ไอ้เบิ้ล8เนี่ย เบิ้ล77มันเบิ้ล77มันเบิ้ล88โอ้นานเหมือนกันนะ77มา1 2 3 4 1 88ก็มา1 2 3ยังไม่ถึง ใช่ป่ะ77อ๋อ00เนาะ00 77แล้วมันก็1 2 3 4ใช่ป่ะแล้วมา88มันต้อง1 2 3 4มันต้องอีกงวดหนึ่ง <laughs> เนาะอย่าเพิ่งออกเพิ่นเลยว่ะเนาะสงสาร สงสารประชาชนประเทศไทยด้วยเถอะ เนาะออกอะไรมาแบบนี้แบบว่าไม่ไหวว่ะ นะครับเพราะนั้นก็เลยบอกว่าอ่ะคราวที่แล้วเนาะถ้าสมมุติดูจากในรูปของดวงดาว นะครับ ดูจากรูปของดวงดาวนะครับเราจะเห็นว่าเนี่ย9ก็อยู่ ในดาวจรนะ392เนี่ย2 3 2 3มาเล็งกันอยู่แล้วนะแล้วก็มี6อีกตัวหนึ่งแค่นี้เอง392มันกลับหัวนะครับ6ก็คือ06ถูกไหมถ้าดูในนวางมันก็คือ มี6ตัวนี้อยู่ใช่ไหม นะครับแล้วก็0อยู่ตรงนี้แล้วก็29อยู่ตรงนี้นะครับก็นวางอาจจะแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะนะแต่ว่าผมว่าใช้สถิติความเป็นไปได้ดีกว่าเพราะว่าผมมาทำมาหลายรอบแล้วถ้าคุณฟังเนาะถ้าคุณได้ดูติดตามนะผมว่า ผมพูดเข้าเขาหลายครั้งนะอย่างน้อยมันก็ถูก2ใน3อ่ะอย่างน้อยมันถูก2ใน3แต่มันไม่ถูก3ใน3เพราะว่าเราก็คิดว่าเฮ้ย มันจะออกตัวเดิมเหรอวะ ใช่ป่ะ แล้วมันก็ออกตัวเดิมจริงๆนะครับวันนั้นวันนี้เนาะปีที่แล้ว434 503 89 40 434 503 89นะครับมันก็มาจากดาวจรมาจากไหนมี3อยู่เนาะ มี3ตัวเดียวอะมี3อยู่มีนอกนั้นไม่มีเลย50อยู่นี่89อยู่นี่แล้วมี3อยู่ตัวเดียวดาวจรนะครับงวดนี้ออกวันอังคารนะครับผมก็ดาวจรก็เป็นสีเขียวที่เห็นดาวจันทร์เนี่ยเคลื่อนเวลา 15.49 ผมไม่รู้ว่ามันออกไปแล้วยังเนาะเหมือนกับมันจะออกเร็วมากเลยออกก่อน 4 โมงใช่ป่ะออกก่อน4 โมง ออกก่อน4 โมงแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ <laughs> นึกว่าออกก่อน3โมงออกก่อน4โมงเนาะ3โมงแบบครึ่งกว่าๆมันก็เริ่มออกมาหมดละนะครับแต่ว่าเราก็ถือว่าอ่ะเอาตามเวลาแล้วกันเนาะ4โมงนะครับจันทร์ก็อยู่ในเรือนนี้จันทร์เพิ่งย้าย2อยู่นี่2ยิงไปหาใครยิงไปหา7นะครับ2ยิงไปหา7นะครับ2 7จะมาก็ได้เนาะ2ยิงไปหา7นะครับแล้วก็ มี49มี0นะครับส่วนนวางก็เยอะ เยอะอยู่นะครับนวางก็ อยู่แบบโอ้โหมี2 1มี0มี8มี3มี6พวกเนี้ยมันก็อาจจะแบบใช้ไม่ได้ละตอนนี้นะครับนี่เลยต้องมาเลือกว่า ถ้ายิงมาออกมาอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่3ตรงเนี้ยน่าจะมานะ แล้วก็มี8นะครับเพราะนั้นถ้ามองนะผมก็จะมองให้เป็น recommend ไปเลยนะครับว่า ชุด38 83เนาะถ้าจะออกซ้ำ ถ้าจะออก3เหลืออย่างที่บอกนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วก็ออก392แล้วก็มี0อยู่ตรงนี้ใช่ไหมมี0กับ6อยู่นะครับแล้วนี่352นะครับถ้าจะว่าจะออก3อีกเนาะบางคนเอา3มาไว้ที่ข้างหลัง นะครับแล้วทิ้งเอา2มาไว้ก็ได้อะนะหรือเอาเป็น8มาไว้ตรงนี้ก็ได้ข้างล่างส่วนข้างบนถ้าจะเอา0มา0มันต้องมาอยู่ฝั่งนี้ นะครับ0มันต้องมาอยู่ฝั่งนี้ เพราะ0คุณอยู่ข้างหลังใช่ป่ะ0อยู่ข้างหลังมาแล้วนะ0อยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหลังหลังสลับหน้าเนี่ยหน้าหน้าหลังหลังอะไรเงี้ยนะก็เลยมองว่าถ้าไม่ให้น่าเกลียดนะ0ก็ควรจะมาอยู่ตรงหลังใช่ไหมครับแล้วถ้าจะเติม3เข้าไป ก็ได้ นะแล้วส่วนตัวหน้าก็ อะไรดี เนาะไม่รู้ผมอะ2ใน3ตลอดอะ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ให้ประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยชุดเนี้ย ซื้อเก็บไว้หน่อยก็ได้ เนาะซื้อเก็บไว้หน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าผมว่ามันก็ใกล้ใกล้เทศกาลแล้วล่ะ นะครับวันนั้นก็ขอให้มีโชคมีลาภกันนะครับประมาณนี้นะโอเคสวัสดีครับ